ความจริงเราตื่นเต้นมากกว่าเพราะไม่ไ so. ด้ออกอีเวนต์นานนะคะจริงๆต้องมีอะไรระวังตัวมากขึ้นไหมคะต้องแบบเซฟตัวเองมากขึ้นไหมก็เบลระวังเท่าเดิมเลยค่ะถึงแม้ว่าตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ติดหรือว่าเป็นแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดดูแลตัวเองเยอะที่สุดเลยค่ะยังบมีลิดไหมฮะระวังกว่าเดิมไหมก็ เราแวงกว่าเดิมไหมก็ก็ไม่นะคะก็เท่าเดิมเพราะว่ามากกว่านั้นคือไม่ได้แล้วน่าจะแพนิกแล้วค่ะทุอยาก็ไปเบลตกใจมาตอนมันขึ้นสองขีดเรารู้สึกยังไงาต้องตรวจตอนที่แบบสองขีดคือความจริงเราตอนที่เบลเป็นอ่ะเบลไม่ค่อยมีอาการค่ะแต่ว่าเบลเจอคนที่ติดเชื้อก็คือแบบสัมผัสใกล้ชิดก็เลย P ี r ค่ะแล้วก็เออเขาก็โทรมาบอกผลก็ที่จริงแล้วมันมันใกล้ชิดค่อนข้างมากแล้วด้วยงานเราต้องถอดหน้ากากด้วยไงคะก็ ก็เออเกมละไม่เป็นไรแล้วก็แล้วก็ตั้งสติค่ะคุณแม่ที่บ้านยังไงตอนนะี้คุณแม่เออความจริงแล้วก็เออตกใจนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่แบลว่ะไม่ค่อยมีอาการอะไรก็เลยหายห่วงไปค่ะก็กาต้องแยกกับคุณแม่เลยใช่ไหมก็ความจริงแล้วของเบลว่ะเป็นโฮมไอโซเลชันแต่ว่าแยกชั้นกันอยู่กับคุณแม่อยู่แล้วค่ะตอนทางรักษาตัวมันมีอาการอะไรบ้า <IP> P, งมีแบบมีมีมีสุดคือของเบลค่อนข้าง ไปเลยแบบไม่มีไข้ด้วยค่ะก็จะมีเจ็บคอนิดหน่อยแต่เบลก็จะฝืนไม่ไอแบบพอจะไอปุ้บเบลก็จะจิบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีมึนหัวนิดหน่อยมีน้ำมูกอย่างเงี้ยค่ะเบลต้องกินยาต้านไวรัสไหมเบลเคสของเบลอ่ะอมความจริงเราก็ก็เร้แต่เรานะคะคือแบบเหมือนแต่คุณหมอก็บอกว่าอยากให้กินเอาไว้ก่อนดีกว่าก็คือเซฟไว้ก่อนแล้วเบลก็เออไปตรวจเรื่องปอดเรื่องโลเออเออเรื่องเลือดอย่างเงี้ยค่ะว่ามีความอักเสบหรือเปล่าก็ไม่มี มีการเลี้ยงเป็ดหลังจานไหมไม่มีเลยค่ะตอนนี้ยังไม่มีค่ะช่วงที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านชั้นสองทำกิจกรรมอะไรกับคุณแม่ไหนคุณแมจะมีกิจกรรมรงทำอะไรของเบลก็จะเป็นล้างจานที่ระเบียร์ทำไมอ่ะก็ล้างเองค่ะแล้วก็เหมือนคุณแม่ก็จะส่งเป็นพวกเป็นกล่องมาให้เอากับข้าวใส่กล่องให้แล้วเราก็คือล้างจานล้างจานเองแล้ฝึกสกิล ก็ S <S จะเป็นดูซีรีส์วนไปออกกำลังกายไม่ค่อยค่ะก็จะเป็นแบบยืดเหยียดอะไรที่ที่แบบทำได้ใช้เวลากี่วันเนี่ยในการก็ตามที่ตามที่คุณหมอเขาให้นี่เลยค่ะเกือบสิบวันมันเหงามันมันต้องอยู่คนเดียวมันต้องเกลี่ยตัวเองในห้อง รู้สึกว่าเบบยุ่งบบมากเลยอะคือ <m ess im cia> ทุกๆวันตื่นเช้ามาก็คือจะต้องรายงานโรงพยาบาลว่าวันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในทุทททกๆวันจะมีผู้ใหญ่โทรมาค่ะเช่นแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยโทรมาถ,ถามอาการเป็นยังไงบ้างแบบให้อัปเดตอะไรอย่างเ<ๆ>งี้ยค่ะก็จะวนไปเรื่อยๆถ้าเป็นภางเย็นก็จะแบบเป็นเริ่มเป็นเพื่อนแล้วเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยด้ว่าจะวนหลุดไปก็ก็ไม่ไม่พะวงค่ะแต่ก็สังเกตตัวเองตลอดว่าเออเราเป็น หนักขึ้นไหมหรือว่ามีอาการอะไรอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าไ,ไ,ได้ได้ลองแบบเริ่มออกกําลังกายหรืออะไรเงี้ยมาหลายหลายคนเขาจะเหนื่อยง่ายเป็นอืยังไม่ได้ออกอะไรที่แบบเป็นจริงจ<า>งังยังยังไม่ได้ออกหนักๆค่ะกก<ย>็เเเเเเรรรรีีรยยว่่าาาไไมมออฟฟะลตอนเนี้ยยังไม่มีค่ะอย่างเรื่องงานนี่ผลกระทบเดียวไม่เบลเพราะว่าเราต้องอยู่กันหลายวันกันแล้วเราคิวงานเราก็ง้างแน่นเป็นอะไรอย่ก็จะมีงานที่ต้องเลื่อนค่ะก็มีนิดหน่อยค่ะเป็นเป็นช่วงวาเลนไทน์ด้วยเป็ทั้งเก่าทั้งโสด มีตีใหม่เลยค่ะฉลองอยู่ในห้องก็ได้ดอกไม้จากคุณแม่พอพวนนึงก็แบบตื่นเช้ามาโทรมาแล้วก็ให้ไปเอาอาหารหน้าห้องเหมือนเคยอย่างเงี้ยก็แบบฉีดสเปย์อะไรแล้วเปิดไปเอ้าด้ดอกตูหลับนะจ๊ะฉันไม่เหงานะจ๊ะไม่มใครเข้ามาบ้างยังตอนนี้แต่นี่มีแบบหนุ่มๆให้ไม่มีใครส่งมาให้อม คือก็มีบ้างทรอง่องมันตอนยังครับเบลเราไม่มีเวลาเราไม่มีเวลาจริงๆก็เลยมีมีมีคนเข้ามาแบบว่าจีบเราเยอะไหมใช้คำนี้เยอะไหม่บบจีบนเลยนะคะคือเบลก็เบลก็ไม่รู้ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็ก็เหมือนแบบเราก็ให้เหตุผลกับตัวเองว่าคือถ้าตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆแล้วแบบเราบางทีได้หยุด เดือนละครั้งอย่างเงี้ยเราก็คือต้องเอาเวลาไปทําเล็บไปตัดผมไปอะไรเยอะมากว่าก็แบบเออให้เวลากับตัวเองไปก่อนละกันแสดงว่ามีคนมาจีบเยอะใช่ไหมเฟลคือก็จะมีแบบเพื่อนของเพื่อนมาถามบ้างอะไรก็คือให้เพื่อนมาเป็นแม่สื่อให้เราเป็นหาเราก็มีบ้างได้มแต่บบเบลไม่ได้ เรไม่ได้ปิดแต่เบาก็ไม่ได้เปิดเราก็ไม่รู้จะใช้คําไหนเหมือนกันได้กี่เท่าจากใครได้กี่เท่าจากะไรโอ้ก็เยอะแต่ว่าไม่ใช่อะไรนะคือได้จากลูกค้าด้วยได้จากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่มีเนื้อหอมไหมนะได้จากแฟนคลับด้วยแต่ไม่ใช่ไม่นับไม่ด้นับไม่ได้นับค่ะทีนี้มันจะต้องมีแฟนคลับโค้กเบลก็เชียร์กับมา ก็เอ่อก็เป็นตามปกติอะค่ะก็จะเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้วได้ไหมตาเขาหลุนอะไรอย่างเงี้ยเขาเชียร์อ่ะแบบโอ้โหเราไม่เราไม่รู้หรอกเราเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่าแบบเออในอีกแบบสักพักหนึ่งความคิดเราจะเปลี่ยนไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าท่านหนาตอนเนี้ยก็คือก็เป็นพี่ชายอืมตอนนี้คือทุกอย่างโอเคขึ้นติดแฟแคปปี้เนี่ยโอเคค่ะแฮปปี้ค่ะหนังกับพี่โปมเรื่องถ่ายบ้างยังคะ อะถ่ายกับพี่โฟเรื่องถ่ายบ้างยังเออถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล้วใช่ถ่ายพร้อมกันสองเรื่องหนังถ่ายเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็รอรอใช่รอออดค่ะอันี้ก็คือต้องเหลือละครอย่างเดียวใช่ไหมเหลือละครใช่ค่ะเพราะพี่นายกลับมาแล้วใช่ค่ะอาจี่่ไปกนแล้วแต่เหมือนทุกคนโฟร์ว่าแมันจะหนักมากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลายๆคนก็หนักยังไงนะก็ว่าต้องถ่ายหนักถ่ายกัครับ ต้องเล่นถ่ายอ๋อมันก็เป็นปกติละค่ะของตอนนี้เพราะว่ามันด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆที่มันเลื่อนมาค่อนข้างเยอะด้วยเราก็เราก็เข้าใจได้ทุกอย่างแล้วก็แบบเราก็เตรียมเตรียมเตรียมร่างกายของเราอะค่ะนันนี้เดิมมีความกดดันอยู่ไหมจากวันนั้นที่มันไม่ได้ถาะวันนี้ม่ได้เริ่มถามีความกดดันแล้ว่าคุณคาดหวังไหมใกะสำหรับตัวเบลล์แไม่นะคือเบล่ารู้สึกส,สนุกกับการทำงานแล้วมันก็ นมนังานมันยิ่งท้าทายขึ้นเรื่อยๆอะค่ะจากตอนนั้นที่เราไม่ได้กดดันแล้วก็ออกมาดีมันก็มันก็น่าจะเป็นอะไรที่เราน่าจะยึดต่อได้ว่าเราเราอย่าไปโฟกัสผิดจุดอย่าไปกดดันตัวเองแค่แบบเออทาให้เต็มที่แล้วก็แค่เราทํากันบ้านเราทํรารับผิดชอบในส่วนที่เราทําให้ได้มากที่สุดบวกกับอันนี้อาจจะมีเพิ่มเติมมาก็คือจะค่อนข้างแชร์กับผู้กํากับเยอะค่อนข้างแชร์กับพี่นายพี่น้องเยอะว่าแนวทางหรือว่าวิธีการอะไรอย่างเงี้ยมันจะ เป็นยังไงมากกว่าตัว <amp> เดียวสำหรับเวอร์ชั่นี้เป็นความลับค <laughs> ่ะเป็นความลับไม่บอกอย่างน้อยสองตัวไม่ได้บอกเดียวทำไมไมด้บอกเดเป็นตัวใหม่เข้ามาด้วยใช่ค่ะมีหลุดออกมาบ้างแล้วแหละค่ะก็เป็นคาแรคเตอร์ที่สนุกแบบว่าคนน่าจะชอบก็มันไม่ได้ไม่เดี๋ยวมัจะให้สับสนมันสักกี่เดือนไม่ไม่สับสนแน่นอนค่ะตอนนี้หรอคะ ไสักกี่เดือนเราทั้งที่เรามันยาวนานมากเลยนะแปลว่าไม่เดือนนะค่ะไม่รีเลยหรอแปลว่าน่าจะเพราะว่าเออมันมีหลายๆอย่างที่มันถ่ายยากใช้เวลายเยอะค่ะบางวันก็ถ่ายกันได้6ฉากอะไรอยนะ่างเงี้ยยากกว่าเดิมมั้อืมยากกว่าเดิมไหมก็ยากคนละแบบกันค่ะเบลจะต้องมือไหวมั้อย่างอย่าง,อ,างอันนี้ถ้าถ่ายอยู่แล้วคุณชายภาคสองก็จะมาเปิดอีกเขาจะมีเบลอีกแบบอันนั้นยังไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า